ชายคนนี้สังเกตเห็นว่าตัวชี้เมาส์คอมพิวเตอร์ของเขาสามารถเคลื่อนไหวออกไปในโลกความเป็นจริงได้ ตอนแรกเขาคิดว่าตัวเองตาฝาด แต่หลังจากลองทำอยู่หลายครั้ง เขาก็ยืนยันได้ว่ามันเป็นเรื่องจริง เขาเลื่อนเมาส์ไปวางเหนือถ้วยน้ำใกล้ตัวแล้วกดคลิก น่าตกใจที่ถ้วยน้ำคว่ำลง ทำให้เขาตกใจเสียงดังทำให้เพื่อนร่วมงานหันมามอง เมื่อเขาหันกลับไปที่โต๊ะ เขาเห็นใบคำขอลาหยุด ในนั้นระบุว่าจะมีการหักเงินเดือนเพราะการลาหยุด เขานึกถึงพลังประหลาดของเมาส์ เขาจึงค่อยๆ เลื่อนเมาส์ไปเหนือใบลานั้น แล้วพิมพ์แก้ไขเนื้อหาในคอมพิวเตอร์ กระดาษก็เปลี่ยนไปด้วย ตอนนี้มันระบุว่าเจ้านายติดหนี้เขาหลายพัน แทนที่จะหักเงินหลายร้อย เขาหัวเราะออกมาอย่างตื่นเต้นอีกครั้ง นั่นทำให้เขาเกิดความคิดชั่วร้าย เขาหยิบแล็ปท็อปแล้วเดินเข้าไปในห้องทำงานของเจ้านาย เห็นเจ้านายสาวสวยที่เขาแอบชอบกำลังตั้งใจทำงาน เขาก็อดความคิดในใจไว้ไม่อยู่ เขาเลื่อนตัวชี้เมาส์ไปช้าๆ จนถึงเธอแล้วกดคลิก ทันใดนั้นผู้หญิงคนนั้นก็รู้สึกแปลกๆ ชายหนุ่มยิ่งได้ใจ เขาลูบปลายนิ้วไปบนแป้นพิมพ์ มองปฏิกิริยาของเธอ คราวนี้เธอดูมีท่าทีลุกลี้ลุกลน เขาพิมพ์เร็วขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายหญิงสาวก็รีบวิ่งเข้าห้องน้ำเพราะทนไม่ไหว ชายหนุ่มปิดหน้าจอแล็ปท็อปทันที จากนั้นเขาก็ไปหาเพื่อนสนิท และเล่าเรื่องลับนี้ให้ฟังเพื่อโชว์ให้ดู เขาใช้เมาส์ลบป้ายชื่อธนาคารฝั่งตรงข้ามถนน แล้วแทนที่ด้วยคำว่า ตัวตลกและไอ้ขี้โกง เพื่อนของเขาหัวเราะลั่น จากนั้นชายหนุ่มก็ใช้เมาส์เลือกที่รถยนต์คันเล็กข้างล่าง รถคันนั้นเริ่มหดตัว เจ้าของรถตกใจ รถของเขากลายเป็นของเล่นจำลอง เพื่อนของเขาตื่นเต้นสุดๆ สิ่งนี้ทำให้ชายหนุ่มมีความคิดบ้าบิ่น เขาเลื่อนเมาส์ไปเหนือเพื่อนแล้วกดปุ่มลบ เพื่อนของเขาหายไปทันที เหลือเพียงแขนข้างหนึ่ง ชายหนุ่มตกใจมาก เขาพยายามกดย้อนกลับ แต่ก็สายเกินไปแล้ว กลุ่มคนที่อยู่ข้างล่างเห็นแขนนั้น เขาตกใจจนต้องใช้เมาส์เลือกพยานทั้งหมดแล้วลบพวกเขาออกไปด้วย นั่นช่วยให้เขารอดจากการติดคุก เขารีบหนีออกจากที่เกิดเหตุพร้อมแล็ปท็อป แต่แล้วสิ่งประหลาดก็เกิดขึ้น ตัวชี้เมาส์ขนาดยักษ์ปรากฏขึ้นบนตึกใกล้ๆ ตอนแรกเขาคิดว่าตาฝาด แต่เมื่อหันกลับไป เขาก็ต้องขนลุกด้วยความกลัว ตัวชี้เมาส์ยักษ์ได้ล็อกเป้าเขาไว้จากด้านล่าง มันค่อยๆ เลื่อนไปวางเหนือเขา แล้วดับเบิลคลิก